เดี๋ยวจากนครพนมพาคุณผู้ชมไปม่วนซื่นโฮแซลที่ร้อยเอ็ดกันบ้างนะครับ
อืม
จังหวัดร้อยเอ็ดครับขยับทั้งเมืองเลยนะครับ ท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดได้เปิดรำวงย้อนยุครำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนปีที่สามครับเพื่อที่จะสืบสานอัตลักษณ์อีสานสร้างสุขรวมใจในงานกาชาด สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับ ภาพบรรยากาศสนุกสนานอย่างที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับที่งานกาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ครับต้องบอกว่าเป็นไปอย่างคึกคักมากๆนะครับเมื่อวันที่ สอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกานะครับนายพิชัยยาตุระซองครับนำโดยท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดได้เป็นประธานในการเปิดกิจกรรมรำวงย้อนยุคนะครับภายใต้ชื่องานก็คือรำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดหยังกะม่วนปีที่สามครับซึ่งจัดขึ้นณบริเวณเวทีกลางศาลากลางนะครับของจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นเองนะครับโดยในกิจกรรมนี้นะครับมีนายนันทวิทย์นาคแสงนะครับรองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการนายอำเภอผู้แทนส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนประชาชนนะครับจากทุกๆอำเภอของจังหวัดร้อยเอ็ดเลยเข้าร่วมกิจกรรมฟ้อนรำอย่างสนุกสนานท่ามกลางบรรยากาศแห่งรอยยิ้มความสุขและความสามัคคีครับ
เอาเดี๋ยวดูบรรยากาศกันหน่อยค่ะ
ป๊าด เป็นตะมวนถ้าเป็นภาษาบาทเท่ากับว่าเป็นตะมวนคักนะครับ
ชื่องานนะรำวงคนร้อยเอ็ดเฮ็ดอย่างกะมวนเออนี่แหละมวนซื่น
เฮ็ดหยังกะมวนครับผม
กิจกรรมรำวงย้อนยุคดังกล่าวนะคะก็จัดขึ้นนะคะ หนึ่งถึงสอง มกราคมที่ผ่านมานะคะซึ่งเขามีการแบ่งกลุ่มอำเภอเข้าร่วมเนี่ยวันละสิบอำเภอนะคะเพื่อส่งเสริมการเรียนรู้รากเหง้าและอัตลักษณ์วัฒนธรรมไทยอีสานผ่านการฟ้อนรำรำวงย้อนยุคค่ะโดยมีคณะรำวงพื้นบ้านของชาวร้อยเอ็ดโดยแท้เลยนั่นก็คือคณะเชียงขวัญคอมโบ
ครับผม ครับ
จากอำเภอเชียงขวัญนะคะมาร่วมสร้างสีสันให้กับเวทีค่ะซึ่งรายได้จากกิจกรรมหลังหักค่าใช้จ่ายจะนำไปสนับสนุนกิจการสาธารณประโยชน์สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดินเพื่อส่งเสริมอาชีพผู้ผ่านการบำบัดยาเสพติดรวมถึงสนับสนุนชมรมนายอำเภอจังหวัดร้อยเอ็ดชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านจังหวัดร้อยเอ็ดและเหล่ากาชาดจังหวัดร้อยเอ็ดเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบภัยและดำเนินงานสาธารณสุขในพื้นที่ค่ะ
ครับผมต้องบอกว่ากิจกรรมนี้นะครับ ยังมีการมอบรางวัลนะครับให้กับอำเภอที่มีความโดดเด่นทางด้านแต่งกายด้วยนะครับว่าสนุกสนานมากมีรางวัลทางด้านความพร้อมเพรียงนะครับแล้วก็รางวัลของจำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมด้วยนะครับซึ่งก็สะท้อนถึงความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดในการสืบสานวัฒนธรรมท้องถิ่นนั่นเองครับผม
อืม อ่า อือหือดูสิคะ
นี่แหละครับสนุกสนานกันเลยนะครับหลายๆคนก็แต่งกายมาเป็นสาวรำวงเลยนะครับ
ใช่เพราะว่าเขามีรางวัลให้ด้วยเนาะเป็นรางวัลการแต่งกายความพร้อมเพรียงนะคะแล้วก็จำนวนผู้เข้าร่วมกิจกรรมถึงเดียวถึงว่าโอ้คนเยอะมากเลยเพราะว่า
ใช่ครับ ใช่ครับ
ความรักความสามัคคีของชาวร้อยเอ็ดเนาะถือว่าเป็นพลังมากๆนะคะแล้วก็ผ่านกิจกรรมที่ม่วนซื่นโฮเซลนี่แหละก็อย่างรำวงย้อนยุคแบบนี้นะคะ
ครับผม